ได้นะกฐินนี่นะ
เออเปิ้นทำเกือบทุกปีเปิ้นทำทุกปี
อ๋อ
แล้วก็เห็นเห็นอย่างหนึ่งก็คือ ในขณะที่เปิ้นไปทำเนี่ยแกก็บ่สบาย
อ๋อตุเจ้าวาดนั่นนะอ๋อ
แล้วก็เฮาบอกให้มาเอายาเปิ้นก็เกรงใจเปิ้นบอกว่าให้มาเตอะ
มันไก่บ้านก็ไก่วัดก็
เออเออเออไม่ไม่ไม่คือคนขับรถมาหรือใครก็ได้
อ๋อ
แล้วพอมามีครั้งหลังสุด
เพิ่นโทรมาก็ได้เนาะ
เออแล้วก็นี่เปิ้นก็บอกว่าเปิ้นอยากได้พระองค์พระประธาน
โอ้
คือไปอยู่ในวัดเปิ้น
กี่นิ้ว
เออแล้วเปิ้นก็บอกว่า
เพิ่นบอกว่า
ท่าน วัดเนี่ยเป็นวัดของท่านเหมือนกับบ้านของท่าน
โน่ใจ
ท่านก็พอว่าเอาไปวางตัดใดขนาดใดท่านบอกมา
อ่ามามาควรอ่าควรจะขนาดกันไหน
เก่งใจ อย่าฮื้อเฮาซื้อเอออย่าฮื้อเฮาไปถวายเปิ้นก็บ่สามารถที่จะบอกขนาดได้เปิ้นเลยว่าท่าน
เราต้องไปพอก็
เปิ้นเลยว่าท่านท่านต้องการอะไรท่านบอกมาเลยแล้วเปิ้นไปจัดการฮื้อใช่และหลังจากนั้นปีแล้วปีแล้วนี่ไปทำวัดสระบ่อแก้วกฐิน
เออเราไปเก่ง โอ
เดี๋ยวปีนี้ตุลาถ้าบ่ติดโควิด
้
เปิ้นทำที่วัดชัยมงคลเมืองแปะนะ ทำที่วัดชัยมงคลแต่ว่าถ้าติดโควิดบ่ไปแต่จะ ส่งปัจจัยไปอย่างเดียวแต่ถ้าสมมติว่าโควิดเริ่มซาเปิ้นก็จะเอาครอบครัวเปิ้นไปเปิ้นทำมาตั้งแต่แม่เปิ้นละโก้เปิ้นทำ
คือวัด วัดชัยมงคลแตะกอนนี่เจ้าว่าเป็นมืององๆหน่อยนะ
เออไทยมรณะไปแล้ว
เสียไปละอ่าเดี๋ยวนี้ไม่ไปละอ่า
มาเดี๋ยวนี้เป็นท่านพระครู
พระครูยัง
ท่านพระครูเวทจบด็อกเตอร์